ในขณะนี้นะครับมีผู้ติดตามช่องเราแค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่น้อยมากๆนะครับก็ใครที่ดูอยู่นะครับฝากกด subscribe เพื่อให้หลอดสีม่วงมันเพิ่มขึ้นและเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอนรวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับโอเคผมก็สวัสดีอีกรอบไปกันครับยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมนะคนก็มาทำการ อัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสาม โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับส่วนคลิปนี้ทุกคนจะทำการสอนอัพค่าพลังหรือว่า แนะนำแนวทางการอัพค่าพลังของนักเตะแพ็คใหม่ทุกคนก็คือแพ็คที่ถูกเพิ่มเข้ามาล่าสุดในวันนี้นี่นะครับก็จะมีใครค่าพลังนั้นเท่าไรกันบ้างเรามาทำการรับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับเรามาเริ่มรับชมกันเลยแล้วกันนะทุกคน สำหรับแพ็ควันนี้ก็คือแพ็คของ Manchester City คนหรือว่า Club Selection ของ Manchester City นะคนมีมาทั้งหมด แปด คนเลยด้วยกันนะครับนำทัพโดยเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์ครับคนรูเบนดิอาสนะครับโรดี้คนเบรโดซิลวานะครับจอห์นสโตนอิลคายกุนโดกันครับคนอาคานยี่แล้วก็ปิดท้ายด้วยแจ็คกรีลิตนะทุกคน ก็เปิดได้ใครกันเลยบ้างหรืออยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับก็เรามาดูแล้วกันนะครับว่าจะมีใครค่าพลังตันเท่าไหร่กันบ้างแล้วก็อัพยังไงกันบ้างจะได้ค่าพลังสูงที่สุดและก็โหดที่สุดเรามาทำการรับชมในคลิปนี้เลยเลยกันนะครับ มาเริ่มกันเลยทุกคนเริ่มที่คนแรกนะครับในส่วนของเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์ครับคนมาตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้านะครับค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบเก้าทุกคนก็สามารถอัพตามนี้ได้เลยนะครับจะได้ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบเก้า แล้วก็ไม่เหลือแต้มให้อัพ playstyle ทุกคนแต่ว่าตันอยู่ที่ เก้าสิบเก้า ตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้านั่นเองครับต่อมาคนที่สองเป็นอิลคายกุนโดกันทุกคนมาตำแหน่งของกองกลาง ซี เอ็ม เอฟ นะครับ ค่าพลังเวทตันอยู่ที่ เก้าสิบแปด ทุกคนตำแหน่งของกองกลางครับผมก็สามารถอัพตามนี้ได้เลยนะครับจะได้ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบแปด ตำแหน่งของ ซี เอ็ม เอฟ แต่ว่าไม่เหลือแต้มให้อัพ playstyle นะครับ ต่อมาคนที่สามเป็นโรดี้คนมาตำแหน่งของกองกลางตัวรับหรือว่า ดี เอ็ม เอฟ นะครับค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด ครับทุกคนแล้วก็เหลือแต้มให้อัพ playstyle หนึ่งแต้มนะครับถ้าทุกคนอัพตามนี้ทุกคนก็คือสามารถอัพตามนี้ได้เลยนะครับจะได้ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด แล้วก็เหลือแต้มให้อัพ playstyle หนึ่งแต้มนะครับ ต่อมาคนที่สี่เป็นจอห์นสโตนคนค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบห้า ตำแหน่งของเซนเตอร์แบ็กหรือว่า ซี บี นะครับ ก็สามารถอัพตามนี้ได้เลยเช่นกันนะครับจะได้ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบห้า ทุกคนแล้วก็เหลือแต้มให้อัพ playstyle หนึ่งแต้มนะครับสำหรับจอห์นสโตนตำแหน่งของกองหลังเซนเตอร์แบ็กหรือว่า ซี บี นั่นเองนะครับ และต่อมาเป็นในส่วนของรูเบนดิอาสทุกคนค่าพลังโหดมากๆเลยนะครับก็คือตันสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบเก้า เลยทุกคนก็จริงๆนะครับเกือบจะหนึ่งร้อยเลยด้วยซ้ำทุกคนเพราะว่าเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด นะครับแต่ว่ามัน boost เพิ่มแค่สองคนอยู่ที่ เก้าสิบเก้า นะครับ ก็สามารถอัพตามนี้ได้เลยทุกคนจะได้ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบเก้า เลยก็เหลือแต้มให้อัพ playstyle สองแต้มเลยด้วยกันนะครับสำหรับรูเบนดิอาสทุกคนค่าพลังโหดมากๆเลยนะครับก็สามารถอัพตามนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เหลือแต้มให้อัพ playstyle ถึงสองแต้มเลยด้วยกันนะครับสำหรับรูเบนดิอาสตำแหน่งของเซนเตอร์แบ็กหรือว่า ซี บี นะครับ ต่อมาเป็นเซียนหลังทุกคนหรือว่าแจ็คกริลิตนะครับมาตำแหน่งของปีกซ้าย แอล ดับเบิลยู เอฟ ก็ทุกคน ก็สามารถอัพตามนี้ได้เลยนะครับจะได้ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบหกครับทุกคนเลยก็เหลือแต้มให้อัพ playstyle ศูนย์แต้มทุกคนหรือว่าไม่เหลือแต้มให้อัพ playstyle นะครับก็สามารถอัพตามนี้ได้เลยนะครับจะได้ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบหก นะครับสำหรับแจ็คกริลิตนะทุกคน และต่อมาเป็นเบรนโดซิลวานะครับมาตำแหน่งของกองกลางตัวรุกนะครับทุกคนค่าพลังเวตันสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบแปด เลยด้วยกันนะครับ ก็สามารถอัพตามนี้ได้เลยทุกคนจะได้ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบแปด ตำแหน่งของกองกลางตัวรุกนะครับแต่ว่าไม่เหลือแต้มให้อัพ playstyle ทุกคนสำหรับเบรนโดซิลวานะครับ ปิดท้ายในคนสุดท้ายในส่วนของอาคารยี่ครับทุกคนค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบห้า นะครับ ก็สามารถอัพตามนี้ได้เลยนะครับจะได้ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบห้า แต่ว่าไม่เหลือแต้มให้อัพ playstyle นะคน ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับแพ็คของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ล่าสุดในวันนี้นะครับ ก็มีมาทั้งหมด แปด คนตามนี้เลยนะครับอยากได้ใครกันบ้างหรือเล็งใครไว้บ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์คนไหนก็ขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะทุกคนแล้วก็ใครที่เปิดไปแล้วนะทุกคนสามารถอัพค่าพลังตามที่ผมไล่เรียงไปได้เลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับแพ็คของ Manchester City ทุกคนหรือว่าแพ็คของ Club Selection Manchester City นะครับย้ำอีกทีนะทุกคนอยากได้ใครกันบ้างหรือเปิดได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ หากผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอนรวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ
It forward.